สวัสดีในเช้าวันใหม่ทุกท่านนะคะเช้าวันนี้เองพบกับรายการวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะคะอยู่ใน มาระโกนะคะบทที่4นะคะมาระโกบทที่4ในเช้าวันนี้เองนะคะก็อยากหนุนใจพี่น้องในหัวข้อที่บอกว่า เมื่ออยู่ในการทดลองนะคะแน่นอนว่าพี่น้องหลายท่านนะคะจะผ่าน เรื่องการทดลองมากมายนะคะวันนี้เราเองในพระเจ้าคำของพระเจ้าจะหนุนใจเราอย่างไรนะคะในลูกาบทที่4ได้กล่าวไว้ว่าพระเยซูทรงประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้กลับไปจาก แม่น้ำจอร์แดนและพระวิญญาณได้ทรงนำพระองค์ไปถึง40วันในถิ่นทุรกันดารทรงถูกมารทดลองในวันเหล่านั้นพระองค์มิได้เสวยอะไรเลยและเมื่อ40วันแล้ว เมื่อถึง40วันแล้วพระองค์ทรงอยากพระกยาหารมารจึงทูลพระองค์ว่าถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าจงสั่งก้อนหินนี้ให้กลายเป็นพระกยาหาร ฝ่ายพระเยซูตรัสตอบมารว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวไม่ได้ แล้วมันจึงนำพระองค์ขึ้นไปสำแดงบรรดาราชอาณาจักรทั่วพิภพในขณะเดียวให้พระองค์เห็นแล้วมารได้ทูลพระองค์ว่าอำนาจทั้งสิ้นนี้และศักดิ์ศรีของราชอาณาจักรนั้นเราจะยกให้แก่ท่านเพราะว่ามอบเป็นสิทธิ์ไว้แก่เราแล้วและเราปรารถนาจะให้แก่ผู้ใดก็จะให้ผู้นั้นเหตุฉะนั้นท่านจะกราบนมัสการถ้าท่านจะกราบนมัสการเราสรรพสิ่งนั้นจะเป็นของท่านทั้งหมดฝ่ายพระเยซูตรัสตอบมารว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าจงกราบนมัสการพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของท่านและปรนนิบัติพระองค์แต่ผู้เดียวแล้วมารจึงนำพระองค์ไปยังกรุงเยรูซาเล็มและให้พระองค์ประทับอยู่ที่ยอดหลังคาพระวิหารแล้วทูลพระองค์ว่าถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงโจรลงไปจากที่นี่เถิด เพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า พระเจ้าจะรับสั่งให้เหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องท่านให้ป้องกันรักษาท่านไว้และเหล่าทูตสวรรค์จะเอามือประคองชูท่านไว้มิให้เท้าของท่านกระทบหินพระเยซูจึงตรัสตอบมารว่ามีคำกล่าวไว้ว่าอย่าทดลองพระองค์ผู้เป็นเจ้าของท่าน เมื่อมารทำการทดลองทุกอย่างสิ้นแล้วจึงละพระองค์ไปจนถึงโอกาสเหมาะ ในพระธรรมตอนนี้นะคะข้าพเจ้าเชื่อว่าหลายท่านคงคุ้นเคยนะคะเป็น ซึ่งพระธรรมตอนนี้เองก็ได้พูดถึงการทดลองของมารนะคะมารได้ทดลองพระเยซูในถิ่นทุรกันดาร40 วันนั่นเองนะคะเป็นการทดลองที่ยาวนานและก็ทุกข์ทรมานมากพอสมควรนะคะ มารได้ทดลองพระเยซูโดยบอกว่าถ้าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้าจริงจงสั่ง ให้ทำไมคะก้อนหินนั้นนะคะจงสั่งก้อนหินให้เป็นขนมปังแล้วกินสินะคะมารยังได้ทดลองพระเยซูโดยกล่าวว่าถ้าพระเยซูกราบนมัสการมารซาตานมารซาตานจะยกทั่วพิภพทั้งอาณาจักรโลกนี้ให้กับพระเยซูนะคะและยังมีการทดลองอีกมากมายนะคะ เมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าแล้วนะคะเราจะเห็นว่าพระเยซูไม่ได้ทำตาม ในสิ่งที่มารนั้นได้สั่งหรือว่า สิ่งที่ได้พูดออกไปนะคะหรือในสิ่งที่มารได้ทดลองนะคะ และพระเยซูยัง ไม่เพียงแต่ไม่ทำตามแต่พระเยซูนะคะยังได้วางแบบอย่างให้กับเรานะคะ ได้วางแบบอย่างไว้ให้กับเราด้วยว่าเมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกทดลอง เราควรจะทำอย่างไรเพื่อจะชนะการทดลองจากมารนะคะซึ่ง ในเช้าวันนี้เองก็หนุนใจไว้อยู่2ข้อนะคะซึ่งพระเยซูได้วางแบบอย่างไว้กับเราอย่าง2ข้อนะคะอย่างแรกก็คือโดยการใช้พระวจนะของพระเจ้านะคะพระเยซูได้ใช้พระวจนะคำของพระเจ้าในการที่จะชนะมารนะคะ เมื่อเรามีพระวจนะอยู่ในชีวิตให้พระวจนะนั้นมาอยู่ในชีวิตของเรานะคะแน่นอนว่าในการดำเนินชีวิตแต่ละวันนะคะพระคำของพระองค์ก็จะทรงย้ำเตือนเรานะคะให้ดำเนินชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยและเป็นพระพรต่อผู้อื่นนะคะพระวจนะคำของพระเจ้าก็จะย้ำเตือนเราในทุกเช้าว่าวันนี้เราจะทำอย่างไรหรือว่าเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์การทดลองการทดสอบพระวจนะของพระเจ้าหนุนใจเราอย่างไรแนะนำเราอย่างไรนะคะเราจะให้พระวจนะคำของพระเจ้ามาอยู่ในชีวิตของเราได้อย่างไรโดยเริ่มต้นจากการเฝ้าเดี่ยวการอ่านพระคัมภีร์และที่สำคัญ ก็คือการท่องจำ นะคะ การท่องจำก็เป็นสิ่งหนึ่ง เป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะได้รับพระพรจากพระเจ้าเช่นกันนะคะฉะนั้นเริ่มจากวันนี้เลยนะคะเราเริ่มเฝ้าเดี่ยวนะคะอ่านพระคำของพระเจ้าที่สำคัญเมื่อทุกครั้งที่เราอ่านเราอย่าลืมที่จะท่องจำพระวจนะคำของพระเจ้านะคะเพื่อที่ ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเรานั้นเรา จะได้รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรพระวจนะคำของพระเจ้าวันนี้สอนเราอย่างไรเตือนอะไรเราบ้างนะคะและอย่างที่สองนะคะที่พระเยซูได้วางแบบ ให้แบบอย่างไว้ให้กับเราเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ การทดลองนั้นเราจะทำอย่างไรก็คือให้ยึดมั่นในพระเจ้าจับมือพระเจ้าไว้กอดแน่นไว้นะคะมั่นคงหรือว่ายึดมั่นในพระเจ้านะคะ ในบัญญัติ10ประการนะคะบอกว่าอย่ามีพระเจ้าอื่นใดนะคะเราจะอย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระเจ้าองค์เดียวเท่านี้เท่านั้นนะคะฉะนั้น นะคะเราจะมีแค่พระเจ้าผู้เดียวนะคะเราจะมีพระเจ้าแค่องค์เดียวเราจะกราบนมัสการแค่พระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นนะคะนอกเหนือนั้นเราไม่มีแล้วนะคะฉะนั้นเราจะยึดมั่นแล้วก็มั่นคงในพระเจ้าเราจะ จับมือพระเจ้าไว้เราจะกอดพระเจ้าไว้นะคะเมื่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์ที่ดูย่ำแย่เราอย่าลืมนะคะให้วางใจในพระเจ้านะคะ พี่น้องคะ คิดว่าเวลาไหนที่เป็นเวลาที่มารจะเข้ามาทดลองในชีวิตของเรามากที่สุด คะหลายท่านอาจจะตอบว่าเป็นเวลาที่อ่อนแอนะคะเป็นเวลาที่ท้อแท้หรือว่าโศกเศร้าหรือว่าหลายท่านอาจจะตอบว่าเวลาที่เราประสบความสำเร็จนะคะสิ่งที่พูดมาทั้งหมดก็ถูกนะคะแต่ว่า สิ่งที่อยากหนุนใจพี่น้องก็คือ ไม่ใช่แค่วันที่อ่อนแอไม่ใช่แค่วันที่เราประสบความสำเร็จนะคะแต่มันจะเข้ามาทุก เมื่อ ทุกโอกาสทุกวันเมื่อมันมีโอกาสนะคะมันจะเข้ามาทดลองเราทุกเมื่อทุกเวลามันจะเข้ามาโจมตีเราทุกครั้งที่เมื่อที่มันมีโอกาสนะคะดังนั้นเราต้องเฝ้าระวังอยู่เสมอนะคะโดยใช้พระวจนะคำของพระเจ้าในการที่จะชนะมารซาตานชนะการทดสอบชนะการทดลองนะคะแล้วก็พึ่งพาในพระเจ้าอธิษฐานขอการพึ่งพาจากพระเจ้าแล้ววางใจเชื่อพระเจ้าเท่านั้นนะคะเหมือนที่วันนี้เองพระวจนะคำของพระเจ้าทำให้เราเห็นว่าพระเยซูเองถึงแม้ว่า พระเยซูจะมีเรื่องนะแต่พระเยซูยังทำไมคะเชื่อฟังพระบิดาไม่ได้เชื่อฟังมารซาตานไม่ได้ทำตามในสิ่งที่มารซาตานบอกพระเยซูยังวางแบบอย่างไม่เพียงแค่ใช้พระวจนะในการ ที่จะต่อสู้กับมารหรือว่าเชื่อมั่นในพระเจ้าเท่านั้นนะคะพระเยซูยัง วางแบบอย่างให้เราเห็นว่าพระเยซูก็ยังเชื่อฟังพระบิดาในสวรรค์ นะคะฉะนั้นพระเยซูเมื่อพระเยซูวางแบบอย่างไว้ให้กับเราแล้วนะคะเช้าวันนี้ก็อยากหนุนใจเราที่จะ ทำตามนะคะ ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะเหมือนอย่างที่พระเยซูทำตามน้ำพระทัยของพระบิดานะคะฉะนั้นนะคะเช้าวันนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงหนุนใจพี่น้องทุกท่านที่จะได้รับกำลังเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่เกิดการทดลองเกิดการที่สถานการณ์ที่แย่ที่เรารู้สึกว่าเรา เจอวิกฤตแล้วนะคะสิ่งที่เราสามารถชนะได้ก็คือเราใช้พระวจนะคำของพระเจ้านะคะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วก็ยึดมั่นแล้วก็มั่นคงในพระเจ้าเราจะไม่หวั่นไหวนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่แล้วก็มีฤทธิ์อำนาจเหนือมารซาตานนะคะและที่สำคัญพระเจ้าของเราชนะมารเรียบร้อยแล้วนะคะฉะนั้นเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าเราก็ชนะเรียบร้อยแล้วเราจะไม่พ่ายแพ้กับการทดลองหรือว่าการทดสอบที่ ที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะฉะนั้นหากพี่น้องท่านใดที่ยังอ่อนแอขอพระเจ้าเชื่อทรงโปรดเสริมกำลังนะคะเช้าวันนี้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่นี้เองที่ลูกทั้งหลายมีโอกาสมาเข้าเฝ้าพระองค์ด้วยพระวจนะคำของพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่หนุนใจเราที่เรานั้นจะยึดมั่นในพระองค์มั่นคงในพระองค์พระเจ้าค่ะไม่ว่าลูกทั้งหลายจะทำสิ่งใดพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าเชื่อทรงโปรดทรงนำพระเจ้าค่ะหลายครั้งการเริ่มต้นหรือว่าการนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งอาจจะยากสำหรับเราแต่พระเจ้าค่ะขอพระเจ้าโปรดทรงเสริมกำลังด้วยที่ลูกทั้งหลายนั้นจะก้าวผ่านในแต่ละจุดในแต่ละด่านนั้นไปได้พระเจ้าค่ะลูกทั้งหลายรู้ว่าพระองค์นั้นทรงสถิตอยู่กับลูกทั้งหลายพระเจ้าค่ะขอให้ชีวิตของลูกทั้งหลายนั้นที่จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าค่ะให้สมกับที่พระองค์นั้นทรงให้ลูกทั้งหลายนั้นได้รับความรอดได้รับพระคุณแห่งความรอดที่มาจากพระองค์พระเจ้าค่ะขอฝากมอบชีวิตของลูกทั้งหลายไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องสำหรับในเช้าวันนี้ค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ